It's Barbie, bitches.
Get into it, yeah. Pop out with a truck, huh? Get into it, yeah. If you go to church, I said get into it, yeah. If she ain't got a butt.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ ก็วันนี้นะเพื่อนๆ จีนจะพาเพื่อนๆมาทำหน้าอีกแล้วนะคะ ก็คือการที่จีนจะทำหน้ายกเซตเลยนะคะ ไม่ใช่ทำหน้าศัลยกรรมนะ หมายถึงการตุงเอยใด ๆนะคะ จีนจะทำประมาณครึ่งปีครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะทำนะคะ ที่แน่ๆเลยเนี่ยก็คือฉีดปากนะคะ แล้วก็อาจจะฉีดโบท็อกซ์ต่างๆนะคะ เก็บความแบบเหนียงของหน้าความอะไรแบบนี้ทุกคนมาทำที่ Classy Clinic นะคะ เป็นคลินิกเดียวที่จินทำทุกอย่างเลยนะคะ ก็ทำอยู่ที่เดียวเลยนะคะ ก็ไว้ใจคุณหมอจูนที่สุดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะทำกันก็คือลิปฟิลเลอร์นะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ทำ Ulthera นะคะ ที่ตรงช่วงตรงนี้ทั้งหมดเลยตรงแก้มอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทาให้เพื่อนๆดู ส่วนตอนนี้นะคะจีนก็กำลังจะทายาชา ซึ่งวันนี้ต้องทายาชานานนิดนึงเนาะเพราะว่าเราจะทำ Ulthera เดี๋ยวมันจะเจ็บนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอาจจะหลับรอ
ก็มันอยู่ได้นาน เพราะว่าเราสามารถเห็นจากจอได้เลยว่าชั้นไหนที่เราต้องการส่งพลังงานไปถึง
ค่ะ
อ่า เจ็บไหมเอ่ย
นิดๆค่ะ
โอเค จริงๆไม่ไหวบอกนะ
ค่ะ ทำ Ulthera เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คุณหมอใจดี แอบเติมให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจีนเป็นอีสุกอีใสมาตั้งแต่เด็กเนาะหน้าผากก็จะเป็นรอยบุ๋มนะคะ พอดีฟิลเลอร์ที่ปากเหลือคุณหมอก็แอบมาเติมให้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้องเบลอมาก อันนี้ก็คือหมอจูนนะคะที่ทำความสวยให้เราทุกครั้งมาตลอด โอ้โห กี่ปีเราก็ไม่รู้นานมากนะคะ ก็ทำอยู่ที่เดียวเลยทุกคน คือที่ Classy Clinic นะคะ ไม่ได้ไปทำที่อื่นเลยนะ ปากนี่คือไม่เจ็บเลยนะคะ แทบไม่รู้สึกเลยนะคะ Ulthera ก็คือมีความจี๊ดๆนะคะ แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เก็บแก้มแล้วก็มีตรงข้างล่างที่เป็นส่วนของเหนียงเนาะ นี่นะคะทุกคนก็คืออันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ก็ยังบวมอยู่นะคะ แล้วก็หน้าเดี๋ยวมันก็จะมีความบวมสักประมาณหมอบอกไม่เกิน2อาทิตย์นะคะ มันก็จะดีขึ้นนะ แล้วก็นี่นะคะ finish ทุกอย่างแล้ว และตอนนี้นะคะก็คือผลลัพธ์นะคะ หลังจาก 3 อาทิตย์ที่จีนทำมาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งปากแล้วก็ทั้ง Ulthera ที่ไปทำมานั่นเองนะ ซึ่งจีนบอกเลยว่าจีนไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ กับการที่จีนไปทำที่ Classy Clinic เนาะคือจีนไว้ใจที่นี่ที่สุดนะคะว่าคือถูกต้องนะคะ ได้รับมาตรฐานมีคุณภาพต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าของแท้แน่นอน 100% นะคะ เพราะว่าคุณหมอจูนเนี่ยเขาจะแกะให้ดูตรงนั้นเลยนะคะ ว่าโอเคใช้ตัวนี้จริงๆนะแล้วก็ปริมาณเนี่ยคือคนไข้สามารถได้รับเต็มๆเลยนะคะ แบบที่ไม่มีการกักไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะคะ จะบอกว่าคุณหมอจูนเนี่ยน่ารักมากๆทุกคน คือสามารถปรึกษาคุณหมอได้เลยชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้ อยากให้หน้าออกมาเป็นแบบนี้นะ คือหมอจูนแบบเสกให้ได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือส่งปากอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะคือจีนแบบชอบมากชอบทุกครั้งนะคะ คือจีนอะไปทุบหน้ามาใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยจีนไม่ได้ดูดไขมันออก มันทำให้หน้าจีนอะมันหย่อนคล้อยลง ประมาณว่าแบบเหมือนกระดูกเราหายไปอะแต่ว่ากล้ามเนื้อเราทุกอย่างมันยังอยู่ พอมันไม่มีกระดูกค้ำปุ๊บหน้าเราก็จะแบบเหมือนแบบมีความคล้อยลงนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดที่จีน concern ก็ได้เข้าไปปรึกษากับ Classy Clinic พี่ปุ๊กนะคะ กับคุณหมอจูนก็แนะนำว่าให้ทำเป็น Ulthera นะคะ ซึ่ง Ulthera เนี้ยมันจะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากเลยนะคะ เขาจะช่วยยกกระชับใบหน้าเรานะคะ มันยกกระชับได้หมดเลยทุกคน ใครที่แบบว่ามีอายุแล้วนะคะ รู้สึกว่าหน้าเราเริ่มเหี่ยวหนังตาอะไรต่างๆ หน้าผากอะไรต่างๆ Ulthera เขาสามารถช่วยได้หมดเลยนะคะ เข้าช่วยได้เป็นจุดๆไปเลย ใต้ตาก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ คือมันช่วยหมดเลยนะคะ แล้วก็ยกกระชับให้หน้าเรามันเล็กลงนะคะ แล้วก็มันจะอยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานเลยทุกคน อันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับจีนน่าจะอยู่ได้แบบปีบวกๆอ่ะอันนี้ก็คือ Ulthera ที่ทำไปนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือผลลัพธ์จีนรู้สึกว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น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 ไปอีกตามระยะเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนปากนะคะ ฉีดมาใช่ไหมจีนฉีดไปทั้งหมด1 cc นะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ของจูวีเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์ ซึ่งก็อยู่ได้นานไม่นาน อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเช่นกันนะคะ ส่วนตัวจีนจะอยู่ได้แบบ 6 เดือนขึ้นไปนั่นเองนะ แล้วก็ใต้ตาอีกเหมือนกันนะคะ จีนเคยไปฉีดฟิลเลอร์กับที่ Classy Clinic น่าจะประมาณปีกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ดีเหมือนเดิมเลยทุกคน คือไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ เลยนะคะ รู้สึกว่าหน้าเรามันยังแบบดูไม่ได้แก่ไม่ได้ล้าขนาดนั้นนะคะสำหรับเรื่องราคาหรือว่าอะไรที่แบบเจาะลึกต่างๆ ข้อมูลต่างๆ เชิงลึกเลยนะคะ แนะนำให้ add ไลน์ไปที่ Classy Clinic ได้เลยนะคะ ถามเขาโดยตรงได้เลยนะคะ หรือใครอยากเข้าไปปรึกษาคุณหมอว่าจุดบกพร่องของเราเอ้ยทำตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ย add ไลน์ไปถามเขาได้เลยแอดมินทุกคนน่ารักมากแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ กับการรีวิว ไปฉีดปากแล้วก็ทำ Ulthera นะคะ เดี๋ยวจีนจะลงใน IG อัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆว่าหน้าของจีนเป็นยังไงบ้างนะคะ ในอนาคตเรื่อยๆนะคะ ว่ายังดีอยู่ไหมปากเป็นยังไงอัปเดตให้หน่อยอะไรอย่างนี้ ทุกอย่างจะอยู่ที่ IG จีนนะคะ ก็คือ IG จีนจีนนั่นเองนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ